สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะหลังจากลงลาวสตาร์แล้วก็ อันในช่องนี้จะมีลาวสตาร์ฮานอยแล้วก็ลาวสามัคคีเนาะคลิปนี้จะเป็นลาวสามัคคี ในวันที่3เนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันที่3ลาวสามัคคี3 2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ มีอยู่3ลาว ของดารามาดามเข้าไปแล้ว3งวดติดค่ะ เข้าไป3งวดติดๆแล้วพ่อแม่พี่น้องคะมีผู้ใดได้ผู้ใดตามกับดารามาดามบ่ เมื่อวานก็เข้าไป2882รอบแรกนะคะรอบสามัคคี ลาวสามัคคีรอบแรกเลยของดารามาดาม ให้เบิ่งประวัติก่อนพ่อแม่พี่น้องพูดน่ะประวัติเพิ่นงามงามเด้งามคือคนนี่ล่ะ งามคือเจ้าของเพิ่นนี่ล่ะแตก3ตัว2ตัวบนล่างพุ่นเด้ รอบลาวสามัคคี รอบลาวสามัคคีรอบแรก แตก3ตัวโตด2ตัวบนล่างวันที่30แล้วก็ มาหลุดวันที่ บ่หลุดเนาะ แล้วก็วันที่31มาดามเอาเรียงว่าวันที่ผิดก็เฉพาะว่ามาดามงงๆในดงเลข วันที่31เข้าไปแล้วก็วันที่1ก็เข้าไป49รอบ ลาว VIP รอบสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี่ว่าเขาอีกรอบแรก8228แต่เข้าตัวกลับแต่3งวดติดพ่อแม่พี่น้องค่ะ3งวดติดๆผู้ใดได้นำกับดารามาดามบ่นอ ดีใจกับคนที่ได้นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ตามต่อตามติดห้ามกระพริบสายตาเพื่อปุ๊บเข้าปั๊บเบิ่งของช่อเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อด้วย ไม่นางเฮี้ยงข้างกับดารามาดามหลายมือแล้วเด้นี่3งวดติดเหมือนกันพ่อแม่พี่น้องค่ะ3งวดติดเหมือนกันเมื่อคืนเพิ่นไป2รอบพุ่นได้เพิ่นเจงก็ดารามาดามเด้ เมื่อคืนเพิ่นไปรอบสามัคคีรอบแรกลาวสามัคคีรอบแรก8228แต่เข้าตัวกลับไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ต่อด้วย รอบ VIP ลาว VIP เข้าไป7447เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ พูดน่ะของเพิ่นอันนี้ก็ไปรอบแรกรอบลาวสามัคคีรอบแรก อันนี้ก็เข้า2รอบ งวดแรกเพิ่นเข้า2รอบคือกันพ่อแม่พี่น้องของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อคันผู้ใดยังบ่ทันตามเพิ่นตามต่อตามติดเด้อเพิ่นเบิ้ลเทียละ2รอบ2รอบพุ่นเด้ ของมาดามยังไปเทียละรอบนึงเด้ เอ้ามื้อนี้ผู้ใดสิตามของไผก็จัดไป ชอบของใครจัดของคนนั้นเอาใจตัวเองเนาะอย่าไปเอาใจผู้อื่นจังบ่เสียใจโดน คันเอาใจผู้อื่นแล้วยามเขาผิดหวังมาเสียใจโดนเด้ยามเขาหนีนี่จากเฮาเนาะแม่นบ่ จะเว้าเรื่องหยังแล้วมาดามเว้าเรื่องเลขอันหาเลขไปน่ะนะหาเลขนี้นี่จากเฮา อย่าเข้าใจผิดแนวอื่น <laughs> บ่แม่นบทเรียนหลายบ่มาดามติบ่ว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอายุใกล้ๆเกษียณการงานแล้วก็สิบทเรียนหลายเติบอยู่ซะแล้วอ้าวผู้ใดสิไปกับดารามาดามบาดนี้ยับมาพ่อลุงป้าน้าอา เฮาไปลาวสามัคคีกันคันผู้ใดบ่ไปลาวพัฒนาบ่ถึงบ่ทัน ต่อด้วยลาวสามัคคีวันนี้อะ ลาวสามัคคีของดารามาดามให้มื้อนี้เอ้าเป็นหยังคือเอารูดซีน้อยมาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คือเป็นห้าน้อย ไปจังใดมาจังใดบาดนี้เบิ่งใหม่ก่อนเด้อ อ้าวมาแล้วพ่อแม่พี่น้องหาเห็นแล้วจังใดจังไปเอาฮานอยมา สร้างเป็นแต่คุณดารามาดามเจ้าก็ได้ โอ้ยผิดได้ผิดอีกเนาะมาดามเอ้ยเจ้าแม่คันบ่ผิดก็บ่แม่นมาดามก็โพดโพดโพดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อ้างเที่ยก็ เขาเรียกว่า หงุดหงิดอยู่เด้ <laughs> หงุดหงิดให้เจ้าของบ่ หงุดหงิดแบบใดคุณมาดามไว้อย่าหาว่าหงุดหงิดเด้อ บ่ดีเด้เนาะหน้าตาผู้หญิงผู้หญาเป็นสาวเป็นแสหงุดหงิดนี่หน้าบ่สวยเด้ห้ามหงุดหงิดเด้ห้ามได้บ่พ่อแม่พี่น้องห้ามได้อยู่ดอกเนาะอ้าวจัดไปคันผู้ใดจะไปกับดารามาดามมื้อนี้ และมาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้3ลาว3กับ5 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี39 30 95 90เบิ้ลก็จะเป็น33 55 3ตัว3หาง3 5 9 3 5 0 3 3 5 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่5รูดที่5เน้นไปที่59 50 3ตัวเน้น2หาง359 350เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่รอคอยติดตามบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเพราะว่า FC ใหม่เพิ่นก็เข้ามาว่าโอ้ยเพิ่งเข้ามาเห็นเด้อมาดามเพิ่นว่าเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่กันหายไข้หายป่วยพุ่นได้เดี๋ยวนี้คันได้ยินเสียง FC คันได้เห็นคอมเมนต์ดีๆ ผู้ใดจะตามของช่อเชชัยให้ดูประวัติไปแล้วเรียบร้อยเนาะช่อเชชัยให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ8 2ตัว4หาง6 7 6 8 8 7 8 8เบิ้ลก็จะเป็น6 6 3ตัว3หาง6 6 8 7 6 8 6 8 6 8 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่6 7 6 8 3ตัวเน้น2หาง6 8 7 แล้วก็686เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อแล้วไปต่อเป็นของ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกับเข่ากับปังเนาะค่ะเนาะเข้าไป รอบ แรกเหมือนกัน6006มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ใครเป็นแฟนคลับตามต่อตามติดซองสุวรรณให้มารูด ลาวสามัคคี9กับ0 2ตัว4หาง9 1 9 6 9 7 0 6 0 7เบิ้ลก็จะเป็น99 00 3ตัว3หาง0 9 6 0 9 7 0 9 0 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่9 6 9 7 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่0 9 6 0 9 7แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของค่าย เอาติดมาน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเป็นของนางนับเงินก่อนเด้อค่ะเด้อของน้องนับเงินเนาะเข้าแล้วหลุดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังบ่หลุดดอก8ยังมาให้เห็นเนาะงวดก่อนของเพิ่นเข้า0550ของน้องนับเงินคนสวย รวยทรัพย์สวนทุเรียนเนาะสาวน้อยสวนทุเรียนหน้าตาสวยสะสวย วันนี้ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นตามต่อตามติด นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ3 2ตัว4หาง66 69 68แล้วก็77ซ้ำว่า2หางเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า2หางหนึ่งบ่ต้องกลับเนาะ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่6รูดที่6เน้นไปที่66แล้วก็69เด้อค่ะเด้อ ปาดมาเป็นตาหมานแถมมือนี่ เป็นตาจับตามองของเพิ่นอยู่ได้มือนี้เนาะอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณน้องนับเงิน ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางสอง กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของ ลับนางฟ้า เบิ่งว่าเลขลับนางฟ้าเป็นหยังคือ ของเพิ่นเขาแต่มื้อใดว่าสิว่าซั่นดอก ผู้น่ะของเพิ่นแตก3งวดติดเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะวันที่10วันที่29 28 29แล้วก็31 3โอ้ยตั้งแต่วันที่3งวดติดแหมที่เขียนไว้แหม อ่ะต่อไปเป็นของลับนางฟ้าเมื่อวานนี่หลุดเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ สาวน้อยคนสวยวัยละอ่อน แรกรับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคี 5 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 57 58 67 68 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 3 ตัว 3 หาง 657 658 556 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 5 รูดที่ 5 เน้นไปที่ 57 58 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 657 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ผู้หนาตึบเด้อของเพิ่นเนาะ เป็นของล็อกกิ๊กพารวย เฮามาเบิ่งของล็อกกิ๊กพารวยจักนิดหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ประวัติเพิ่นเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 ก็เข้าไปอยู่นะคะ วันที่ 1 เข้าไปอยู่ วันนี้ เมื่อวันที่ 2 บ่ผ่าน มื้อนี้วันที่ 3 มื้อนี้ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสามัคคี เอ้า ไปเอาฮานอยเพิ่นมาอีกละบาดนี่ เอา สร้างเปลี่ยนเดี๋ยวหาใหม่ก่อนพ่อ จักเอาของเพิ่นไปสับสนวุ่นวายพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่ะ เจอแล้วบาดนี้ของล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 73 75 93 95 เบิ้ลจะเป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง 793 795 779 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 9 รูดที่ 9 นะคะ เน้นที่ 9 รูดที่ 9 เน้นไปที่ 93 95 3 ตัวเน้น 2 หาง 793 795 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นของเซียนหนุ่ม ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มเป็นจังใด จับตามองเด้อค่ะเด้อ จับตามองเป็นจังใดของเซียนหนุ่ม เพราะว่าคือทรงฮอตแท้ แต่ว่าลาวสามัคคีไปบ่ ลาวสามัคคีบ่ทันได้ปานใด แต่ว่าลาวสตาร์แตก แล้วก็ลาวอัน แล้วก็ฮานอยเนาะ แล้วก็ลาวพัฒนาของเพิ่น มื้อนี้บ่แน่ล่ะ มื้อนี้ลาวสามัคคีอาจจะเป็นของท่านขุนเซียนหนุ่มก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ จัดไปพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 9 กับ 3 2 โอ้ 9 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 95 97 05 07 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 3 ตัว 3 หาง 905 907 990 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 9 5แล้วก็05เนาะค่ะเนาะ3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว905แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็น กราบขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา แต่บ่ไปเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อะ เลขมีที่มาให้มารูดลาว สามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ0 2ตัว4หาง89 80 09 01เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว3หาง809 801 880 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่80 09 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว809เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่ม กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ